เนี้ยลูกค้าเดินทางมาไกลมาก มาจากอังกฤษเลยอ่ะพี่ๆทุกคน สวัสดีร้านสักฮีโร่อิงอื่นเลยต้องบอกว่าเจอพี่คนนี้เหมือนพี่น้องพลัดพรากกันเลยอ่ะว่าตั้งแต่มานะคุยกันไม่หยุดเลยเหมือนคนไม่ได้เจอกันแล้วคิดถึงกันมากอะไรเงี้ยเปล่าเลยนะ
ก่อน ว่า อารมณ์ แต่
งานเนี้ยคุณพี่เขามาสักครั้งแรกกับช่างบีเลยก่อนหน้านั้นนะคุณพี่เขาเคยสักแล้วครั้งนึงก็สักที่อังกฤษนั่นแหละ
แต่
แต่เขาว่ามันยังไม่โดนไงลองมาสักที่ไทยดูดีกว่าเลยลอง search หาร้านที่ไทยดูสรุปก็เจอร้านช่างบีนะคะพี่เขาว่าดูคลิปช่างบีแล้วอยากลองสักกับช่างบีมากเลยเลยได้ทำการจองคิวมาล่วงหน้าสองเดือนเนี่ยพี่ๆทุกคนวันนี้พี่เขาก็จัดสองลายเลยไหนๆก็มาแล้วมาไกลด้วยลายแรกก็จะเป็นดอกไม้ที่มันปลิวไปกับสายลมวันนี้ก็มีคนมานั่งรอได้แหละพี่เขาหลอกมาเราก็ทำการขึ้นเขียงพี่เขาว่าช่างบีมือเบามาก
คะ ก็ แล้ว ด้วย แล้ว แล้ว
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะจริงงานเล็กช่างบีก็มือเบาทุกคนแหละพี่งานใหญ่ยังไม่แน่เจ็บแน่นอนระหว่างสักไปก็คุยกันไปนะคะ
จริง งาน แล้ว
จอยๆเพลินๆวันนี้เป็นวันที่ช่างบีคุยไม่หยุดเลยค่ะ พี่เขาก็คุยไม่หยุดเช่นกันไม่รู้สองคนนี้ไปเก็บกดมาจากไหนมา แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันทำให้งานนี้มันดูเพลินไปเลยลืมความเจ็บไปเลยแหละงานนี้พี่เขากะมาเซอร์ไพรส์แม่เขาเพราะว่าแม่เขาก็ไม่ค่อยปลื้มรอยสักเท่าไหร่
ลืม เพราะ
แต่ก็นะก็คนมันอยากสักอ่ะทุกคน พี่เขาว่าเพิ่งจะมาไทยเมื่อวานนี่แหละ แล้ววันนี้ก็มาจองคิวสักเลยเมื่อวานที่เขาบินมาเขาก็แกล้งแม่เขาไปทีนึงแกล้งปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟ
เลย ด้วย
แล้วแม่ก็จำไม่ได้นะ พี่เขาเอาคลิปให้ช่างบีดูโคตรน่ารักเลยเห็นแล้วแบบใจฟูมาก
เลยอะ
เพราะว่าพี่เขาไม่ได้กลับไทยมาห้าปีแล้วไงพี่ๆทุกคน พี่เขาก็บอกว่าอยากสักอีกลายนะเอาจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนกลับอังกฤษค่อยว่ากันอีกรอบนึง เพราะว่าวันนี้มีคนมารอไงเกรงใจไง ก็คนรอมันไม่สนุกอะเนาะพี่ๆทุกคน แล้วลายที่สองนะคะ ก็มีความหมายกับคุณพี่เขา ส่วนดอกไม้นี่ก็ออกแบบร่วมกันเลยค่ะ
เขา
พี่เขาบอกว่ามาเพื่อสิ่งนี้แหละ เพราะว่าช่างบีออกแบบสวยแล้วเราก็มาดูนะคะ
นี่
ระหว่างสักก็คุยกันจ้อแจ้เลยค่ะระหว่างคุยขอ
ค่ะ
save รูปไว้เป็นที่ระลึกก่อนช่างบีสวยๆนะคะพี่
ถ่าย
รับรองเลยว่างานไทยไม่แพ้งานอังกฤษแน่นอนค่ะผลงานเราก็จะได้ไปโชว์ที่อังกฤษนะคะพี่ๆทุกคน
แล้ว
พี่เขาว่าเดี๋ยวไปอวดเพื่อนที่อังกฤษว่าฉันเนี่ยมาสักที่ไทยแล้วก็สวยด้วยราคาก็ยังเป็นมิตรอีก
อืม รา
มิจฉาชีพอย่าราคามิตรภาพ
รา
พี่เขาก็บอกว่าอยู่นู่นก็ไม่มีเพื่อนคนไทยเลยนะคะ มีแต่เพื่อนที่อังกฤษ เอาล่ะเผื่อช่างบีได้ลูกค้าเพิ่มเป็นคนอังกฤษนี่ก็จะดีมากเลยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่าคนอังกฤษสำเนียงฟังยากมากลายที่สองก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่เขา
อัน แต่ เพราะ และ พี่
Amazing มากเพราะว่างานมันดูน่ารักตะมุตะมิฝุดฟุดงานไทยแลนด์ก็จะได้บินไกลไปสู่อังกฤษสักที
เพราะ แล้ว
ไม่แต่ช่างบีสักลูกค้าอังกฤษหลายคนแล้วแหละส่งคุณพี่เขากลับบ้านกันนะคะเจอกันใหม่นะคะ
ก็ ไว้
คุณพี่ถ้าเรามีโอกาส ไปแล้วนะพี่ๆทุกคน บุยบุย